6 5 4 3 2
เนี่ย
เออ
ช็อตเดียวเลยช็อตเดียว
กุ๊กกิ๊กด้วย นะฮะหลายเทปไหมหลายเทปไหม
เราตัดปุ๊บ take เดียวผ่านเลย
โอ้โห
โอ้ยผมอุตส่าห์ขอนะฉากนี้ผมขอได้ไหมเออ
เออ อย่างนี้
เขา
ผ่าน
เลย
บอกว่าได้แล้วไม่ต้องถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าซีนลำบากมีเยอะ
เลยใช่ไหม
อ๋อ
เราจะต้องไป
เอาสิ
ล้มลุกคลุกคลานอีกเยอะ
นะ
อ่า
นะฮะมีว่าจบแล้วกับมิวสิก
อืม
ครับ
วิดีโอคราวนี้ครับเรามาถามถึงความซ่าดีกว่าไหนๆมารายการของเราทีครับความซ่าของต้นครับคืออะไร
ฮะ
ที่เคยไปทำมา
กินโซดาครับผม
ผมก็จะตอบแล้วครับว่าห้ามตอบนะครับว่ากินโซดา
นะฮะ
ครับผม
ก็หลายอย่างหลายอย่างเราเป็นพวกชอบทำอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นท้าทาย
ครับผม
อืม
ความเร็วๆความ
ครับ
แรงๆอะไรเงี้ย
แรงๆเร็วๆ
อย่างเช่นสมมติไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงๆทำไมต้องหันมามอง
เป็นคนที่ ร้อนแรงอะ
เราอุตส่าห์เงียบๆแล้วนะแบบว่าไม่อยากจะ
ร้อนแรงร้อนแรง
ร้อนแรงร้อนแรงสาว
ร้อนแรง
เออ
ฮอตนะฮะ
อย่างผมเคยไปโดดบันจี้จัมป์อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็สนุกดีแต่
ไม่ได้จุดไฟที่สายเชือกด้วยใช่ไหมคะ
เห็นพี่ทีมงาน ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ออกแนวตายเราฆ่าตัวตายนะฮะ
เออ เอาเข้าไป
ไปกระโดดที่นิวซีแลนด์
อาจ้ะ
ครับ
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นแบบทะเลน้ำสวยมากคือตกลงไปไงก็ลงทะเลไง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แต่บางทีของบางที่ข้างล่างเป็น
อือฮึ
ครับ
ปูนซีเมนต์
ปูน
ก็เลยไม่กล้า ครับผม อันนี้ก็เลยถามพี่ทีมงานเขาบอกเดี๋ยวไปซ้ำกับซานี่ซานี่เขาบอกว่าโดดบันจี้จัมป์แล้วคาบถั่วเขียว
ครับ อ๋อ ตัวเขียวครับ
ใช่ไหมฮะ
ตายครับนะฮะตายจริงๆครับนะครับตัวเขียวได้นะครับ
ตายเหรอครับ ผมเอานี้แล้วกันเล่นเรือไวกิ้ง
ครับผม
เล่นเรือไวกิ้งแต่ว่าต้องไปอยู่แบบซ้ายสุดกับขวาสุดชั้นบนนะ
อ่า เล่นเรือไวกิ้งซ้ายสุดขวาสุดชั้นบน
แล้วก็
เพราะมันจะเป็นชั้นที่สูงสุดฮะ
แล้วก็คาบกล้วยด้วย
ครับ
คาบกล้วยด้วย
คาบกล้วย
แล้วฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขาคาบถั่วไงตอนนี้เราก็แบบยืนแล้วก็คาบกล้วยด้วย
คาบกล้วย เหรอ
ไม่ลองคิดดูนะสมมติดีเจเราประมาณ16 17 คนอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนข้างหลังไม่หมดนะ
เอาขี่คอได้ใช่
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วใครเป็นผู้ตาย
คือเอางี้ดีกว่าคาบมันธรรมดาไป
จ้ะ
ยังไงฮะ
อืม
กินกล้วยเลยดีกว่า คือเล่นเรือไวกิ้งแล้วกินกล้วยเข้าไปด้วย
แล้วยืน แล้วเอามือไหนจับครับ
แล้วยืนนะคือไม่ได้นั่งนะต้องยืนเล่นด้วย
ครับผม
อ่า
ยืนเล่นแบบขนาบซ้ายขวา
ครับ
อ่า
ประชัน battle กัน
อ่า
แล้วกินกล้วย
ครับ
อ่า
ใครกินเยอะสุดชนะ
อ่า
เหรอฮะ ไม่ปาใส่คนได้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ต้อนเขาบอกว่ากินเนี่ยลงมา
ฮะ
ฮะ
ก็คืออ้วก
คือลงมาก็อ้วกอยู่แล้วไง คือกินไปกี่ลูกก็ไม่สนใจหรอก
เออ
รู้ไหมครับว่าต้นต้องทำกับเราด้วยฮะอันนี้
ครับ โอ้ยผมสบายอยู่แล้วครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ฮะไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
ป้าแล้วนะความป้าแล้วนั่นใจอยู่
แต่มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะเหมือนเราจะล่วงตลอดเวลาความรู้สึกขนาดนั่งเราแบบท้องมันจะวิว
ครับ ผม กลัวจะไม่รู้สึกแบบร่วงผมกลัวจะรุ่งเลยครับ ครับผมมันจะร่วงปุ๊บลงไปเลยครับ
ไม่มีครับผม
นะฮะ
เจจะเอาอะไรเกาะเนี่ย
โอ้ ใช่เอาเลยก่อน
ตัวใหญ่มากอันนี้เขายังแบบเออมีที่ให้เกาะอยู่
ตายแล้ว นะ ล็อกอะไรได้นะ
เออล็อกได้อะไรอย่างเงี้ย
กิจกรรมความซ่าไง
เหรอ
กิจกรรมความซ่านะคะของตอนคือจริงๆแล้วดูจากบุคลิกแล้ว นี่ไม่กล้าเลยแย่เลยนะ
ครับผม
ปล่อยเขาให้เขา
อ่ะ
บุคลิกเรื่องอะไรต่อครับ
บุคลิกแล้ว เราเป็นคนแบบห้ วๆลุยๆอย่าง
เออ
อ่าฮะ
นี้ใช่ไหมก็กิจกรรมความซ่าก็ต้องแบบอย่างนี้แหละลุยๆกันหน่อย
ครับ ใช่แล้ว
นะนะอ่ะเราไหนๆเราก็พูดถึงเพลงเขาไปแล้วล่ะเราอยากรู้เกี่ยวกับแบบความรักของเขาบ้าง
คราวนี้ อือหือ
ครับ
เออ
แบบคติความรักของเขาเนี่ยเป็นยังไงอ่า
ครับผม
อ่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
นี่ คือการตื้อเองนะฮะเวลาเราชอบใครสักคน
ก็จริงนะ
อืม
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงจริงๆแล้วบางทีเราให้ไปโดยที่เราไม่หวังก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะหวังนะครับ
นี่ แต่เชื่อว่าต้นคงไม่ผิดหวังแล้วครับ
ครับเพราะว่า
อ่า
นะฮะ
ฮะ
คือความรักมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกอะ
ครับ
คือถ้ามันใช่มันก็ใช่
อือฮึ ค่ะ
ถ้าคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็ผิดนะฮะ
เออ เนาะ เคยไหมเคยไหม
อืม
คนใช่ทำอะไรมันก็ได้มันก็ใช่
คนไม่ใช่ทำอะไรมันก็ผิด
เออเคยไหมเคยไปชอบแล้วเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ไหม
เคยไหมฮะ เคยไหมฮะ
เคยเคยนะเคยไหมเคยไหมไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดเคยไหมเจ
ฮะ เหรอจริงเหรอ
เออ
จำความไม่ได้เลยอะ ต้องเออไว้
แต่แล้วถ้าเปรียบเป็นรสชาติอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เป็นรสอะไรดี
รสชาติความรักของเรานะ
ครับ
ใช่
น้ำเปล่า
จืดอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เจทำไมมาแรงอ่ะ
ทำไมถึงน้ำเปล่าอะครับ
เออ
ถึงไม่มีรสชาติแต่มันขาดไม่ได้ไง
นี่ฮะนิ่งเลยนะ อันนี้นิ่งเลยนะ เล่นมากแล้วแล้วนะครับ
มันเป็นแบบธรรมดา
นะฮะ
อืม
เออ
ถูกถูกถูก
ว่า แต่ว่าวิธีจีบสาวเขาต้องล้ำลึกแน่ๆเลย
โอเค
ทำไมฮะ
ดูจากแล้วมีมุกเยอะ
เออ
นะ
แต่บางทีผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบอ้อมนะ
เหรอตรงๆใช่ไหมเป็นแฟนกับเราหน่อยดิ
เออ ต้องตรงๆเฮ้ยเอออะไรอย่างนี้
นะ
อ่า
เราชอบจังเลยอ่ะไปหน่อยดิ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างนี้เลยนะไปเดือดนะ
ยังดีนะแค่แฟนนะ
เหรอ
อืม
เขาเป็นอื่นนี่แย่เลยนะเป็นมอนี่แย่เลยใช่ไหม
แย่เลย เออ
เออ
มอนี่อะไรวัวโหดวัวอย่างเงี้ย
อะไรนะ
มอนี่วัว
แม่ไงแม่
เออแม่เออคิดอะไรมากอะเราอะ
แม่
มาเรามาถึงคำถามฮาดีกว่าคำถามที่สมมติกันบ้างนะฮะ
อ่า อ่าครับ
อืม
สมมติว่าต้นเนี่ยไปเจอสัตว์นะครับที่พูดได้
หมาครับผม
โอ้
ยังครับ
ยัง
ครับผมที่พูดได้พูดรู้เรื่องกับต้นพูดกับต้นรู้เรื่องเนี่ยต้นจะพูดอะไรกับสัตว์ตัวนั้นครับ
อืม
เออ อ่า
ว่าแล้ว
ครับพูดอะไรครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดี
แล้ว
อืม
จ้ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันนะเราก็ต้องสวัสดีทักทายกันก่อนไม่รู้ว่าภาษาสัตว์จะเป็นยังไง
นะฮะ แล้ว ไม่ท่านพูดภาษาคนได้เราเนี่ย
มันพูดภาษาคนได้
ใช่
อืมมาคิดหน้าเชเป็นหมีอย่างเงี้ย
แล้วไงฮะ
ไม่เดี๋ยวก็ปล่อยพลังใส่เลยนี่
แล้วคงจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
เออ
เออมีความสุขดีไหมเกิดเป็นสัตว์เนี่ย
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับผมไม่น่ามีคำถามนี้เลยนะลองดูเป็นช่องทางเลยนะ
ไม่เรา
อ่า
เออ
ก็กลัวเหมือนกันคำถามเราเนี่ยจะถูกตอบไหม
เหรอ ยังไงครับพี่นุ๊กครับ
ก็ลองง่ายๆถ้าสมมติว่าต้นอยากย้อนเวลาเนี่ย
เออ อ่ะ
อยากย้อนเวลาอย่างเงี้ยนะคะอยากย้อนไปตอนไหน
อืม อืม
อืม ของชีวิตเนี่ยอยากย้อนตอนไหนไม่เอาพบหน้าอุ้ยชาติที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา
อยากย้อนไปตอนสมัย
กรุงศรีอยุธยาไม่เอาไม่เอา
อยากย้อนเนี่ยเอาจริงนะ
ค่ะเอาจริง
สมมติย้อนได้ผมชอบช่วงเวลาเด็ก
อืม
เวลาที่แบบช่วงประถมช่วงหรือไม่ก็มัธยมต้นๆอะไรเงี้ย
ฮะ ทำไมฮะ
มันเป็นช่วงเวลาที่มันมีจินตนาการสูง
อืม
ครับ
แล้วแบบทำอะไรมันก็ดูแบบเออน่ารักสดใสไปหมดอะไรเงี้ยผม
อืม
อืม
แล้วก็มีช่วงเวลาที่เราอยากทำอะไรเราก็ทำได้เต็มที่
อืม
เพราะว่าสมมติถ้าโตมามันด้วยวุฒิภาวะหรือด้วยอะไรมันทำให้ครอบกรอบเรามัน
มีข้อจำกัดเนาะ
ใช่มันจำกัด
นะฮะ
อืม
มากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยอายุไม่สำคัญครับดูตัวอย่างคนข้างๆไว้
ทำไมฮะ
เพราะเขาแหกกรอบได้หมดครับไม่มีอะไรตีกรอบก็ได้ครับชีวิตนี้นะฮะ
เออ นี่ มีเช่มีเช่
บางทีก็เดือดร้อนนะ
เอา
รำคาญหูคน
ชอบตอนตรงนี้แหละ มา
ขอบคุณมากค่ะ
เราพักเรื่องไร้สาระดีกว่าเราจะโดนหนักนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เรามาพูดถึงงานเพลงมาแล้วคราวนี้พูดถึงด้านแสดงบ้างตอนนี้มี
ครับ
อืม
ผลงานอะไรบ้างฮะ
จริงๆแล้ว
ที่ได้ติดตามเร็วๆนี้
อัลบั้มที่สองนั่นคือเราทำเองหมดไงที่บอกไปก็คือ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างที่มันต้องทุ่มเทอะไรเงี้ยเรื่องของงานแสดงก็เลยตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่า
อืม ครับ อืม
มันไม่มีเวลาจริงๆเพราะที่ผ่านมาก็เป็นคอนเสิร์ตที่เราจะต้องซ้อมไหนจะต้องซ้อมไหนจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรียนด้วยครับ
ครับ อ่า ครับ อือฮึ
เวลาเราก็มีแค่
อืม นี่ยังเรียนอยู่เหรอคะ
หนึ่งวันมัน
นั่นไง
จริงๆอะจบแล้วแหละแต่ว่าเรา drop ไง
อ๋อ
อ๋อฮะ
drop ไปเพราะว่าช่วงก่อนคืองานเยอะและงานทุกวันแล้วเราเป็น
อ๋อค่ะ
ครับ
คนเชียงใหม่แล้วเรากลับไปเรียนที่นู่นมันก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เลยต้อง drop เอาไว้ก่อน
อืม เออ
เป็นคนเชียงใหม่เหรอะคะพูดเหนือได้ไหมคะ
ใช่ครับผม พูดได้ครับผมแล้วฟังรู้เรื่องเหรอครับ
ไปทั้งว่าครับ นี่
เดี๋ยวต้องไป search ประวัติเราแล้วนะเราเป็นคนเชียงรายนะ
ไม่อันเนี้ย
จริงเหรอครับ
จริง
แม่กะ
ฮะ
อ้าว
มันพูดอะไรนะ
แม่กะ
แต่กะ
อ่า จริงๆแล้วช่วงนี้ผมต้องเป็นคนใต้ก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่งไปทัวร์วิทยุภาคใต้นะฮะ
อ่า
ครับ
อืม
ผมกำลังฝึกสำเนียงใต้เลย
ได้ไหมฮะยังไง
พอได้บ้าง
ลองพูดหน่อย
วัดดีครับ
อ่า
พอแล้วอย่าถามมากกว่านี้
เดี๋ยวจะเป็นสุพรรณไป
อ่า
วัดดีครับนี่คือวัดอะไรคะ
ภาษาใต้ภาษาใต้ฮะ
นั่นไง นั่นไง
สำเนียง
เอามาเข้าไปนะนี่ก็ไม่ยอมเจ็บไม่จำ เล่นกันเข้าไป
ก็ขอบ้าง
อยากโดนสักวัดไหมฮะ
เอามาอยู่นิ่งๆมาอยู่นิ่งๆ
ครับผม ครับ
มาเข้าเรื่องสาระบ้างครับพี่นุ๊ก
มานะคะซิงเกิลต่อไปดีกว่าถามถึงซิงเกิลต่อไปนะคะของต้น
ครับ มีแน่นอน
รู้แล้วว่ามีเมื่อไหร่
ครับ
อยากจะได้ฟังแฟนๆอยากได้ฟังมีเมื่อไหร่คะ
ครับ
จริงๆแล้วเอ้ยนี่ผมไม่ได้กวนนะฮะ
ครับ
ขอโทษด้วย
นะฮะ
พี่ยาดมได้ไหมคะ
ครับ
ได้เป็นลม
คือมีจริงๆเราพยายาม
เออ
ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆก่อนแต่ว่า
ค่ะ
คือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่แล้วก็
ครับ
เรื่องของการเรียบเรียงเลยมันยังไม่สมบูรณ์ผมก็เลยยังไม่อยากจะ
อืม
ฟิกไว้ตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม
ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเรายังไม่ชอบแล้วเราปล่อยออกมาแล้วเนี่ยคือคนฟัง เขาก็จะเหมือนถูกเอาเปรียบจากเราอ่ะเรายังไม่ชอบเลยเรารีบปล่อยออกมาทำไมอ่ะเราต้องชอบก่อนอะไรเงี้ยแต่คือมีแน่นอนเป็นเพลงช้าๆครับ
อืม อืม ครับ อ่า
ช้าบ้างแล้วไม่เร็วแล้วไม่เร็วแล้ว
เป็นเพลงช้า
อ่า ซึ้งๆอะไรเงี้ย
ซึ้งๆบ้างครับ
อืม
หลายๆคนก็คงจะรอเพลงแบบนี้อยู่
รอแบบให้ซึ้งๆอยู่
จะให้มารสชาติความรักกระโดดโลดเต้นก็ไม่ไหวแล้วบางคนนะครับผม
นี่พูดถึงข้างในนี้ยังไงครับ คือยังไงครับนี่พูดถึงข้างในนี้หรือเปล่า
มันจะเหมาะกับพวกวัยรุ่นสมัยใหม่ไง บางคนที่แบบเป็นรุ่นลำน้อยๆอ่ะ
อ๋อ
เพลงเขาผมก็จำเป็นเดือนแล้วอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
วัยรุ่นสมัยนี้เขาแบบว่าโหร้องมาปุ๊บร้องได้เลย
อ่า
คำจะรัวคำจะเร็วแค่ไหนก็ร้องได้อาจิมาจิมาจิ
ครับผม จัดไป
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ได้
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่รุ่นนั้นเขาจะแบบว่าต้อง
ลงชื่อ
ค่อยๆท่องทีละประโยค ประโยคเหมือนท่องชินบัญชรอ่ะ
อ่าอ่า อย่างนั้นกันเลยอุ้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 ยตกใจ
มีหลายรุ่นมีหลายรุ่น ของเขาแรงนะของเขาแรง
ของเขาแรงจริงนะฮะ
คือแฟนคลับหรือว่าอะไรเงี้ยจะมีหลายรุ่นเพราะว่าช่วงที่เป็น
เดี๋ยว ครับผม อ่า
AF เนี่ยผมไม่ทำอะไรเยอะมาก
อืม
ค่ะ
แล้วบางวีคผมร้องเพลงลูกกรุงเงี้ย
ครับ
ก็จะได้กลุ่มแฟนๆที่เขาชอบผมร้องเพลงลูกกรุง
อ่า
ใช่ใช่
จริงๆ
อ๋อ
แล้วเวลาผมไปร้องเพลงแนวเนี้ยเขาก็จะเหมือนแบบ
ครับ
เขาไม่เก็ตน่ะ เฮ้ยเหรอแนวนี้เหรอ
อืม
มันคือแนวอะไรเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ
ก็ต้องแบบออกมาปล่อยแบบช้าๆ
อ่า
ได้
บ้าง
อะไรอย่างนี้บ้างนะฮะจัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วอย่าว่าเขานะพวกเขากลุ่มถึงแม้
อืม
เฮ้ยไม่เคยว่าเลยเลยครับผม
เขา ไม่ไม่ไม่คือแบบถึงเขาจะอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่จังหวะดนตรีเขาก็แบบโยกได้น
โยกได้ทำ
ได้เขา
ะ
สเต็ป
โยกบางทีก็โยกไม่ค่อยได้แล้วครับ
อันนี้แก้ตัวให้แล้วนะ
ต้องนั่งนิ่งๆ เรื่องพูดเรื่องจริงแต่เขาน่ารักมาก
อ่าอ่าอ่า
บางคนหรือว่าบางท่านเนี่ย
ครับ อืม
จ้ะ
เป็นคุณแม่แล้วอ่ะแบบว่า
นะ
อืม
60 70ไปแล้วเงี้ย
อืม
โอ้
แล้วเวลาเรามีคอนเสิร์ตเขา
ครับ
จ้ะ
ทุกครั้งก็จะมา
อืม
พาลูกๆอะไรมาดูด้วย
ครับ
น่ารักดี
อืมน่ารักน่ารักนะเพราะว่าเป็นแบบถึงรุ่นนั้นเขาก็จะแบบ
นี่ นะสุดยอดอ่ะ
ติดตาม ผลงานตลอดครับ
นะฮะมาคราวนี้เราให้ฝากผลงานจัดเต็มไปเลยครับขายของได้เลย
อืม อ่า
เต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
เต็มที่เลยฮะ
ค่ะ
truemusic.com กล้องอยู่ไหนฮะกล้อง
ดูครับ
truemusic.com นะครับผมก็เข้าไปโหลดเพลงแบบถูกกฎหมายได้ดู MV ก็ได้ครับ
ครับ อืม
ค่ะ
นอกจากเพลงต้อนแล้วก็จะมีเพลงของคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย AF ช่วงนี้ก็ออกเพลงมาเยอะนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ายอื่นด้วยครับเพลงสากลก็เข้าไปฟังกันได้ครับที่สำคัญต้องโหลดแบบลิขสิทธิ์นะ
อืม แน่นอน
ถูกลิขสิทธิ์นะ
อืม
ใช่แล้ว
โฟชงโฟแชร์ไม่เอานะ
ครับ
อืม
นะฮะไม่ดี
นะ
ใช่
ไม่ดี
เออเดี๋ยวกลับบ้านไปโฟร์แชร์แป๊บนึงนะ
นะแล้ว Facebook เหรอ
เอาเหรอ
ก็ดีแหละครับ Facebook อะไรนี้ติดตาม
พูดเล่นจริงๆแล้ว
Facebook ก็ต้อนต้อนครับ
งานได้ที่ไหนฮะ
TOL ครับแค่นี้ฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองครับผม
อืม
นี่
โอเค
นะครับ
แต่เป็นตัวใหญ่นะครับ
ครับ
เป็นต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้น
ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะเป็นพี่ๆเขาทำให้ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่คือถ้าอยากเป็นทางการก็เป็นเอาของทางพี่ๆแฟนคลับเขาทำมาให้แล้วกัน
อ่ะ อืม
ก็คือแบบจะอัปเดตข้อมูลได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
อยากจะได้ข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น
อ่า
เป็นเว็บหลักเลยก็เป็นต้น
ครับ
af.com ครับ
อืมนะฮะก็เข้ามาได้นะติดตามผลงานเขาได้เลยครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณต้นมากๆ
อืม
ขอบคุณ
เลย
ใช่นะฮะด้วยที่มาให้เสียง
มากครับ เชนะฮะ
ครับผม
ฮากับเรา
พี่นุกนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณมาก
พี่นุกพี่เชขอบคุณมากครับ
ครับ เรียกตั้งแก่เลยนะฮะจบรายการนี้แล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยแล้วก็
ได้เข้าเทียมเข้าเทียม
ที่สำคัญนะเราต้องขอบคุณแฟนคลับพี่ต้นด้วย
ครับผม ถูกต้องครับ
ขอบคุณ
ที่อยู่
ขอบคุณ
ครับ
กันเต็มห้องนี้เลยขอบคุณค่ะ
มากเลยนะครับและเขาเสียง เดี๋ยวซิงเกิลหน้ามาใหม่แล้วกันนะครับต้อนรับครับนะฮะ
โอ้ยสบายมาก ฮะ วันนี้จะมาอีกไหมครับ ผมอยากเจอมากเลยครั้งหน้า
ติดใจนะฮะครับผม
รั่วดีรั่วดี
นะได้จัดไปนะฮะโอ
โอเคค่ะ
คราวหน้ามานี่เราอยากกินยามาเลยนะ
เคครับ เต็มที่ตัดเต็ม
อ่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับรายการโค้ช Music@POP ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 นาทีเข้าคิวค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะแป๊บ
ขอมุก
ครับ
นึง
เร็วเลยนะคะ3 นาทีค่ะ ต้นคะต้นอย่าเพิ่งถอดไวเลสจ้า
อย่าไปกลัวดิ
บอกก่อนอย่าเพิ่งเอาเลยครับ
ต้นยังไม่ต้องถอดไวเลสค่ะเดี๋ยวมีถ่ายคลิปนิดนึง
โอเคโอเค
ตอนจบรายการ ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง
เดี๋ยวค่อย หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสอง
ครับขอบคุณครับ
เอาคนเดียวหรือไงคะ
ครับครับ
อาจจะที่ เป็นอะไร